ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชัยบาดาล เสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอชัยบาดาล เปิดรับสมัครนักศึกษาและลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยรับสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ Google Form และประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาผ่าน Facebook Fanpage กศน.อำเภอชัยบาดาล และ Facebook Fanpage ของกศน.ตำบลทั้ง สิบเจ็ด แห่ง รวมถึงการให้บริการรับสมัครถึงหน้าบ้าน งานการศึกษาต่อเนื่อง จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อประชาชน และสภาวะเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชัยบาดาล ตระหนักถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยบาดาล จึงได้มีนโยบายในการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ กศน.อำเภอชัยบาดาล ได้จัดทำวิดีโอสื่อการสอนจำนวนสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการทำแอลกอฮอล์เจล และหลักสูตรการทำผ้าปิดปาก เผยแพร่ทางช่องทาง YouTube Channel กศน.อำเภอชัยบาดาล และ Facebook Fanpage กศน.อำเภอชัยบาดาล เพื่อเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ให้กับผู้ที่มีความสนใจ และตรงต่อความต้องการเรียนรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน กศน.อำเภอชัยบาดาล ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจจำนวน สาม หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรการทำแอลกอฮอล์เจล จำนวน ห้าสิบ กลุ่มผู้รับบริการ สามร้อย คน สอง หลักสูตรผ้าด้นมือการทำผ้าปิดปาก จำนวน ห้าสิบ กลุ่มผู้รับบริการ สามร้อย คน สาม หลักสูตรอาหารจานเดียว จำนวน หกสิบห้า กลุ่มผู้รับบริการ สามร้อยเก้าสิบ คน เพื่อตอบสนองความต้องการและความจำเป็นของประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลทั้ง สิบเจ็ด ตำบล ทุกๆกิจกรรม จะมีขั้นตอนการคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้มีความปลอดภัย ด้วยการล้างมือ การสวมผ้าปิดปาก และการวัดอุณหภูมิร่างกาย การให้ความรู้เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า และการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา จากการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจทั้งสามหลักสูตร ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะและสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ตามความเหมาะสม ทั้งนี้ กศน.อำเภอชัยบาดาลยังได้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ด้วยการแบ่งปันผลผลิตจากการเรียนรู้ ทั้งแอลกอฮอล์เจล ผ้าปิดปาก และอาหาร ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจในชุมชน เพื่อให้คนไทยผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ